ร้านใหม่ๆจริงๆมันก็ยังไม่ค่อยมีลูกค้าเนอะลองขอดูซิ
อืม
ได้
ทราบมาว่าเชฟมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชฟนับถือด้วยใช่ไหมคะ
ก็จะมีคุณแม่บุญเรือนที่อยู่ตรงวัดสัมพันธวงศ์ตรงเนี้ยฮะ
อ่าคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม
อยู่ใกล้
ใช่ใช่ใช่ช่วงนั้นเปิดร้านใหม่ๆจริงๆมันก็ยังไม่ค่อยมีลูกค้าเนอะเพราะช่วงแรกๆอะไรเงี้ย
ๆใช่ เออ
ลองขอดูซิ
อืม
แล้วไม่ได้คิดอะไรเยอะนะก็ขออะเราแน่นอนเราก็ต้องขอให้ร้านขายดีนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย
ครับ
เออมันได้
เอ
อ่ะ
เออ
ได้เสร็จปุ๊บอ่ะก็
อ
เออ
ลองดู อ่ะขอใหม่ขอมากกว่าเดิมอะไร
เออ
เออเออเออ
อย่างเงี้ย มันก็เออได้ได้ได้เคยแบบสูงสุดตอนนั้น ไปไหว้คุณแม่แบบสี่รอบติดอะไรเงี้ยคือแบบ
โอ้โห
เออเพราะว่าได้หมดนี่ใช่ไหมโอ
เออ ได้เออก็คือได้ตาม้ที่เราตั้งใจอะไรเงี้ยคือก็คืออย่างที่บอกแหละก็ใช่มันก็คืออาจจะเป็นเรื่องมูนิดนึงแต่สุดท้ายแล้ว
ครับ
อืม
ความตั้งใจของเราด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย่
เออ ใช
แล้วก็บวกกับสิ่งเหล่านี้ปุ๊บเหมือนเป็นพลังอีกอย่างหนึ่งอะเนาะให้
อืม
อืม
เราแบบ เออ
ค่ะมีเคล็ดลับไหมเวลาไหว้บอกคุณแม่บุญเรือนเชฟทำไงบ้างคะ
คือจริงๆตอนเราไปที่นู่นน่ะจะมีพี่อยู่คนหนึ่งพี่มหาเขาจะแนะนำ
อืม
ครับ
ทุก step เลยแบบตามขั้นตอนอะไรเงี้ยเราก็อ่ะทำตามเขาแต่พอหลังๆไปปุ๊บเราก็จะเริ่มรู้
เออ ค่ะ
trick แล้วอ่ะเราไปถึงปุ๊บอ่ะไปกราบตรงตัก
อืม
เออ
ท่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะบอกท่านว่าเออฝากตัวเป็นลูกศิษย์ขออะไรอะไรเงี้ย
อืม ครับ